ตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนนี้เนี่ย50 ปีเนี่ยนะครับผมคิดว่าคอนเซปต์เราเนี่ยเหมือนเดิมคือวิถีชีวิตของความเป็นไทยนะฮะ แต่ว่าเราปรับ สินค้าของเราเราปรับ Product เนี่ยให้เข้ากับยุคสมัยให้เข้ากับความต้องการของตลาด อย่างเช่น ง่ายๆว่าสมมติเมื่อก่อนเนี่ยเราขายตลาดทัวร์เป็นหลักนะฮะคือมีตัวไทยวิลเลจโชว์เนี่ยตัวโชว์ที่เรามีตอนทุกบ่ายเนี่ยนะฮะตอนนี้ เนี่ยเราก็เปลี่ยนโดยที่เราใช้พนักงานกลุ่มเดิมที่ทำโชว์เนี่ย แต่ตอนเช้ามาทำกิจกรรมวิถีไทย ซึ่งเป็นเวิร์กช็อป ในบริเวณหมู่บ้านไทยเนี่ยแหละนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เป็นกิจกรรมสำหรับหลาย ๆ ตลาดนะนอกจากตลาดทัวร์ที่มาเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นตลาดของคนไทยนะฮะตลาดครอบครัวที่มาเรียนรู้มาลองสัมผัส ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะเช่น สอนรำสอนปั้น สอนจักสานอะไรต่างๆ นอกจากนี้ตรงนี้เนี่ยก็ มาใช้สำหรับตลาด สัมมนาได้ด้วยนะฮะคืออย่างเช่นมาทำกิจกรรม team building นะฮะเราก็ใช้เวิร์กช็อปของเราเนี่ยทำ team building หรือจะเป็นตลาดโรงเรียนนะฮะซึ่งโรงเรียนมาที่นี่เนี่ยเราก็มีกิจกรรมพวกนี้เป็นการเรียนรู้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงเรียนหลายโรงเรียน ก็มาใช้ตรงนี้นะฮะซึ่งก็มันจริงๆมันก็เป็นคอนเซปต์เดิมคือเกี่ยวเรื่องวัฒนธรรมเกี่ยวเรื่องวิถีชีวิตของคนไทย แต่เรามาปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยให้มา ทุกอันเนี่ยเราต้องการเน้นให้คนที่มาเนี่ยได้มามีส่วนร่วมได้มาทดลองจริงนะ ได้ participate นะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือนี่คือเรื่องของหมู่บ้านไทย ที่ใจ จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมก็คือเรายังคิดคนไทย 200 บาท แต่ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยฮะครบ 50 ปีเนี่ยเราคิดเราลด 50%หรือ 100 บาทนะฮะเราจะลด 50%หรือ 100 บาทนะฮะเราจะลด ราคาจนถึงสิ้นปีเลยคือตั้งแต่ หลังจากแถลงข่าวเนี่ยจนถึงสิ้นปีนะก็เราก็ทุกคนสามารถเข้าไปได้ในราคา 100 บาทนะคนไทยเนี่ยเขาได้มาลองทำ ลองมาปั้นลองมาสานลองมาร้อยมาลัยนะฮะลองมาทำตามฐานสมุนไพรนะฮะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ไล่เป็นสถาน station
station นะฮะโอเคจะมี อย่างแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องแต่งกายไทยนะฮะต่างๆนะฮะเกี่ยวกับ ฐานเกี่ยวกับเรื่อง ทอ ทอไหมทอผ้าฝ้ายนะฮะตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะน่าสนใจสำหรับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่คนไทยกันเองก็จะท้องถิ่นแบบรำกระทบไม้อะไรเงี้ยฮะทั่วไป ตอนนี้คือโชว์จริงถึงเปลี่ยนเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนแบบ100%นะฮะคือเราผูกเรื่องแล้วเราเอาตัว ประวัติของท้องถิ่นกับประวัติกับตำนานของสามพรานเข้ามาอยู่ในโชว์ให้มันสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ คือยังมีของเดิมๆเช่นยังมีมวยมีดาบเป็นสิ่งที่คนชอบดูอยู่แล้วเนี่ยก็ยังส่วนของตัว organic farm ที่เราทำคือจุดกิจกรรมของเราเนี่ยอยากจะให้คิดว่าเรามีกิจกรรมจุดกิจกรรมหลักอยู่2จุดก็คือจุดหมู่บ้านไทยกับจุด organic farm นะฮะ ส่วน organic farm นี่จริงๆมันนี่จะปลูก ส้มโอนะฮะเรามีส้มโออยู่ 4,000 เราก็เริ่มปลูกพวกมะนาวก็ปลูกเยอะมะกรูดมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกง ชมพู่นะฮะ มะม่วงนี่เราปลูก 19,000 ทั้งหมดเลยตามขั้นกินรอบเราใช้แบบไอ้ concept ของวิถีของคนไทยเนี่ยจริงก็ปลูกเองใช้เองกินเองเราไม่ต้องไปซื้อผัก พริกในตลาดนะฮะเราจริงๆเราปลูกเองใช้เองได้ เราทำทุกอย่างเป็นออร์แกนิกนะครับ แล้วเราก็อย่างเช่นเราก็ส่งสิ่งพวกผักผลไม้เนี่ยเข้าครัวนะถ้ามีเหลือเราก็ขาย ให้พวกสัมมนาพวกคนที่มาเนี่ยบ้าง แล้วเราก็อย่างสมมติในพวกต่างชาติมาเนี่ยเราก็เป็น organic farm tour บวกกับ cooking class คือไปเก็บผักเก็บอะไรแล้วก็มาทำ cooking class แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราทำเองพวกสบู่แชมพูสเปรย์ตะไคร้พวกชาตะไคร้อะไรเงี้ยเราก็ใช้ วัตถุดิบจากฝั่งนู้นมา ต้องมีสปาครับเราก็ดัดแปลงตัว บ้านไทยหลังหนึ่งเป็นสปา สปาก็จะลิงก์กับไอ้ product ที่เราทำเองจากสวนออร์แกนิกพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้สมุนไพรสด นะแล้วก็น้ำพวกน้ำมันนวดต่างๆที่เราทำเอง